เฮ้ย มาถึงก็เหนื่อยมากๆเลย หลังจากเมื่อคลิปที่แล้วไปสำรวจเข้าถ้ำใหญ่ อื้อหือ เฮ้ย เหนื่อยมาก เข้าถ้ำมาเลือดเหลือแค่นิดนึง โอ้โห แต่คุ้มมาก ว่าได้เจอทั้งเพชรทั้งเหล็กแล้วก็ ทั้งทองด้วยและ emerald อันนี้คือเนาะแลกมา คือของคุ้มมาก แต่ชีวิตนี่คือไม่คุ้มคือตายหลายรอบมากคลิปที่แล้ว ตายเอาตายเอาแล้วแถมเพื่อนหายไปคนหนึ่งด้วย ไม่รู้หายไปไหนนะเมื่อคลิปที่แล้วอะนอนก่อนดีกว่า เนี่ยทุกคนนอนได้เหล็กคือแบบว่าโอ้โหเยอะมากๆได้ทั้ง redstone ได้ทั้งแบบเอ่อ lapis คือได้เยอะมากๆเลย คือคุ้มมากเข้าถ้ำใหญ่ แต่ monster นี่คือแบบโอ้โหเยอะมากๆเลย ไหนๆนะก็ได้เพชรมาแล้ว craft pickaxe เพชรดีกว่า อืม โอเค craft stick ก่อนแล้วก็ pickaxe เพชร โอเค ได้มาแล้ว ตอนนี้นะก็เหลือเพชรประมาณสักห้าเม็ดได้ ซึ่งเพชรนี่หายากมากนะ แต่ยังไงก็ตาม emerald หายากกว่า นะพูดเลยว่านักตอนนี้คือน้องมีเหล็กคือแบบโอ้โห คือใช้จนแบบว่า craft ชุดเกราะได้หลายๆชุดเลยอะ เออใช่แล้วนะก็มีแอปเปิลทองอะนะ แต่นะก็ไม่ใช้แล้วกันเพราะน็อตจะแบบว่าตายบ่อยมาก โอเคครับชุดเกราะดีกว่า เพราะตอนนี้คือน้องไม่มีชุดเกราะเลย อีกอย่างก็ craft ยังไม่ครบนะ เดี๋ยวรอเผาเหล็กก่อน ใส่ไปก่อน โอเค เฮ้ยเหนื่อยแล้วอาหารก็ไม่มีด้วยนะ นักตอนนี้คือนักขาดแคลนอาหารมากๆเลย เพราะตอนนี้คือนักก็ไม่มีอาหารเลยนะ ถึงแล้วจะมี emerald แลกเอ่อพ่อค้าขาย อ้าวสวัสดี พ่อค้าขายเอ่ออาหารได้นะ ซึ่งมันก็ใช้ emerald หนึ่งเม็ดนะ ซึ่งเราก็ไม่อยากจะใช้อ่ะ โอเค เหล็กได้ละ craft รองเท้าดีกว่า แต่ก่อนที่น้องจะไป craft รองเท้านะขอเก็บของให้เรียบร้อยก่อนของเยอะมาก โอเค ชุดก็พร้อมแล้วปาไปดูข้างนอกกัน ว่าข้างนอกตอนนี้คือแบบ โอ้อู้ซากุระ ต้นซากุระ ทุกคนต้นซากุระเอ่อเมื่อกี้ที่แล้วงอกมาแล้ว เอ๊ะหรือหรือมันงอกตั้งนานแล้วนะ อันนี้เราก็ไม่ได้ดูนะ กลับมาแล้วก็ยังไม่เห็นเลยนะว่ามีต้นซากุระ โอเคไปหาอเล็ก อู้เบอร์รี่เพียบเลยเก็บสักหน่อยละกัน จะได้เป็นอาหารฉุกเฉินในเวลาเดินทางได้ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ การเก็บเบอร์รี่นี่คือพูดเลยว่ายากมาก คือเข้าไปนี่คือเจ็บเจ็บ โอเค เก็บพุ่งเบอร์รี่เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้ย ดูเลือดนะสิทุกคน โอ้เลือดนะคือเหลือแค่ฝั่งหัวใจเองอะ monster คือไม่ได้ฆ่านะหรอกพุ่งเบอร์รี่จะฆ่านะนี่แหละ โอ้โหจะตายแล้ว โอเค เราไปหาที่ประตูนรกกันดีกว่านะ ประตูนรกที่นัดได้เจอเมื่อสองสามปีที่แล้วอ่ะ เดี๋ยวระหว่างทางก็เอาเนื้อด้วย เพราะตอนนี้คือไม่มีเนื้อเลย ระหว่างนี้ก็ล่าเนื้อสักหน่อยแล้วกัน เพราะตอนนี้คือน้ำไม่มีเนื้อจริงๆเลยอะ นอกจากกินเนื้อซอมบี้นี่แหละ มีไก่ด้วย เจ้าวัว มาเดินทางกันต่อ เจอน้องเมดด้านขวาด้วย ซึ่งเราก็ไม่จับหรอก มาตามมาอเล็ก มา เราจะถึงแล้ว ใช่ไหม ใช่ที่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ถ้านะจำไม่ผิดนะว่าตรงนี้มันจะมีถ้ำ และนะจำได้เลยว่าเพิ่งจะไปย้อนดูคลิปมา ซึ่งที่นะไปย้อนดูคลิปมานะก็คือ เอ่อถ่านน่ะ ที่นัทมีประมาณสักสี่สิบกว่าก้อนหนึ่งอ่ะ หรือสี่สิบอันน่ะ โอ้ย ตก มันอยู่ไหนนะ ถ้ำนี้ปะ ไม่ใช่อ่ะ ถ้ำไหนนะลืมไปแล้วอ่ะ กินเบอร์รี่สักหน่อย น่าจะเป็นทางนี้นะ อ่า ใช่ใช่ใช่ทางนี้แหละ นี่เลย ตรงที่สิ้นสุดของไบโอมน้ำแข็งเนี่ย หรือไบโอหิมะ นี่เลย นี่เลยนะจำได้ แล้วก็มันจะมีถ้ำหนึ่งอ่ะ คือมันจะมีเป็นที่เรียกว่าไงอ่ะ ที่น่าเข้าไปหาแร่อะ มันจะมี เอ่อ โต๊ะคราฟแล้วก็เตาเผาอยู่ ซึ่งถ้ำไหน คำถามคือถ้ำไหน ถ้ำนี้หรือเปล่า ขาหมูด้วย ถ้ำนี้ไหม ถ้ำนี้คือนักสำรวจไปแล้วนะ น่าจะใช่ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ถ้ำเนี้ย ถ้ำไหนอ่ะ โอเค เจอถ้ำแล้ว ไหนไปดูฟิกของนั้นยังอยู่ไหม ถอย ถอย เพื่อนถอย มา creeper มานี่เลยมา นี่ไงของนั้นอยู่นี่ นี่ไง นี่ไง โต๊ะคามยังอยู่ แล้วเตาเผา นี่ไง เหล็ก เอาไม่ใช่เหล็ก เตาเผา เอาไม่ เออ ถ่าน โอ้โห หาไปสิ คือนะต้องไปเรียกไงอะ ไล่ดูคลิปของนั้นน่ะ ถึงขั้นต้องย้อนไปดูคลิปตัวเองอะ ว่าถ่านน่ะ สี่สิบกว่าอันน่ะอยู่ที่ไหน ประตูนรกน่าจะอยู่แถวแถวนี้นะ อันนี้ไง นี่ไง นี่เลย นี่เห็นได้เวลาแล้ว ที่ขุดเพชรที่นัดตามหาเข้าในถ้ำใหญ่เมื่อกี้ที่แล้วลำบากมาก ทำไมขุดนานจัง อ้าวได้ อ้าว อ้าว โดนลาวาซะงั้น งั้นเห็นแล้วจะครับเป็นถังน้ำก่อนละกัน เอ่อ เหล็กนะไม่มีเหรอ ไอเดี๋ยวก่อนนะคะ ปุ่มมาทำไมนะครับโต๊ะครับ เมื่อกี้นะก็ลือเอาโต๊ะคราฟมา และเหล็กคือเราไม่มีเลยในตัว นะจำได้ว่านะเอามาไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ อเล็ก อเล็กขอดูหน่อยมีเหล็กไหม อันนี้ไงนี่ไงเหล็ก ไหนดูซิจะสามารถคราฟถังน้ำได้ไหม ไม่ได้เหรอ มันไม่มีอ่ะ มันมีขึ้นให้ดูแปลว่าน่าจะใช้สามก้อน ส่วนคนนี้ก็ไม่มีของนะ จากที่ดูอ่ะ ซึ่งของส่วนใหญ่นะก็ฝากที่อเล็กไปนะ อืม จะเอายังไงดีถ้าวิ่งกลับบ้านไป จับเพื่อนดีกว่า จับดีกว่า เจอคนที่ถูกใจ หาดอกไม้ก่อนนั่นเพียบเลย ดอกไม้สีเหลือง เพียบเลย ได้เวลาจับเพื่อนใหม่ เอาดอกไม้สักหน่อย โอเค achievement นี่ก็กลับมาแล้วนะทุกคน ในตอนที่ achievement ที่ไอ้นี่ขึ้นมาคือจะเป็น achievement ตัวเกมนะ ก็จะเป็น achievement ที่แบบว่าตัดไม้ได้ขุดหินได้ ได้รู้ว่า craft อะไรได้ไง ซึ่งหลายๆคลิปที่ผ่านมานะมันบั๊ก คือตอนนี้คือเอ่อทาง Minecraft มาเขาบั๊กบั๊กอยู่ ไอ้เรื่องแบบระบบใหม่ไอ้พวก achievement หรืออะไรเงี้ย คือยิ่งบั๊กบั๊กอยู่ ตอนนี้คือหายแล้วนะ เขาอัปเดตมาเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดเอ่อยี่สิบจุดห้าศูนย์ไปแล้ว ก็ ก็ถือว่าดีอยู่นะ แต่ยังบั๊กบั๊กอยู่ โอเค เดินทางกลับบ้านดีกว่า กำลังจะเดินกลับบ้านเจอ monster ซะงั้น อเล็กจัดการเออ โอ้โห คือในระหว่างที่นะกำลังแบบเดินทางอยู่คือมีวอด้า โอเคทุกคนนะคงไม่ต้องบรรยายกับเสียงร้องเมื่อกี้นะ เมื่อกี้คือตกใจอะโอ้โหแมงมุมเพียบเลย เออไม่ไหวแล้ว ในระหว่างทางเจออะไรไปด้วยอู้ต้นซากุระสวยมาก มองตอนกลางคืนนี่คือแบบสวยๆนะต้นซากุระเนี่ย โอ้โหแต่ข้างหน้าไม่สวยเลยข้างหน้าข้างหน้าเพียบเลย ไม่ไหวแล้ว ลงมาก่อน เฮ้ย monster เพียบเลย นี่ตอนที่นะเดินทางกลับมานะ คือแบบโอ้โห skeleton หิมะคือเพียบเลย ไม่ไหว ไอเดี๋ยวแล้วทำไม เอ่อเหล็กทำไมนะยังเผาได้แค่เนี้ย นี่ต้องออกไปตั้งนานแล้วนะ ได้มายี่สิบกว่าก้อน โอเค เราได้รองเท้าแล้ว ใส่เลย แล้วก็ เอ่อถ่านมีหกสิบสี่ก้อน กับสี่สิบเจ็ด เอาไป สักหน่อยแล้วกันนะ พกไป แต่ว่าไปของในตัวคือเราเยอะมากๆเลย ขอจัดของก่อน โอเค เรียบร้อยแล้ว ไปนอนดีกว่า เพราะตอนนี้ monster เยอะมากๆ โอเคเช้าแล้วไปเดินทางไปขุด obsidian ดีกว่า เพื่อจะเอาไปทำประตูนรก ถือเนื้อไปด้วย เดี๋ยวเอาไปเผาข้างนอก ข้างนอกคือน้ำมีแคมป์ไฟอยู่ เอ๊ะ เมื่อกี้ข้างหน้าอะไรอะ skeleton เหรอ ไม่ใช่อ่ะ skeleton พูดกับแมงมุม ไอเดี๋ยวไม่ใช่นะเอ่ออะไรนะ ตัวละครอนิเมะ แล้วทำไมตรงนี้เอ่อมีน้ำแข็งเนี่ย ฮะ เออโอเคช่างมันเถอะ ไปไปเดินทางกันดีกว่า โอ้โห ว่าไงฮะอยู่โอ้โหแรงมาก เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนนะเอาหน้าแนบไปกับ skeleton หิมะเนี่ย มายิงทีคือโอ้โห แรงไปไหม เอ๊ะหรือเมื่อกี้นะโดนเพื่อนยิง อาจจะเป็นไปได้นะ โอเค เผาเนื้อดีกว่า โอเค แคมป์ไฟตรงนี้เต็มแล้วเอาอีกแคมป์ไฟหนึ่ง อันนี้เลย ซึ่งแคมป์ไฟนี่ก็วางเนื้อได้ทั้งหมดสี่ชิ้นนะ อืม ระหว่างรอ เอ่อทำอะไรดีอะ ดอกไม้อันนี้คือเราไม่ได้ไปจับเอ่อ เอ พี ซี แล้วนะ เอาไว้ก่อน เพราะถ้านับจาก เอ พี ซี เยอะๆนี่คือแบบ มันจะเป็นแบบว่าวุ่นวายมาก คือตัวละครอนิเมะคือจะเยอะมากๆเลย เอ บี ซี นี่คือแบบว่าจะเดินแบบ เอ่อเรียกว่าไงอะเดินไปเดินมาบังสายตาทับมาก แล้วก็เลยจับแบบว่าพอสมควรพอ คือเราจะไม่จับเยอะ โอเค ในระหว่างที่รอเนื้อสุกก่อน แล้วก็จะกิน เนื้อก่อน ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้คือหัวใจนะคือเนื้อตายได้ทุกเมื่อ อันนี้สุกยัง ยังไม่สุก โอเค ในเวลาเดินทางไปขุด obsidian กัน ซึ่งทางทางไหนนะ น่าจะใช่ทางนี้ใช่ไหมที่นัดเดินไปตรงข้ามเอ่อภูเขาน้ำแข็งเนี่ย อ๋อไม่ใช่ทะเลน้ำแข็งเนี่ย น่าจะใช่นะ โอเคใช่ใช่ใช่ตรงนั้นมีป่า ในระหว่างนี้จะเจออะไรไหม ลุ้นกัน เจอแต่ เอ บี ซี อ่ะ คือตอนนี้คือน้องยังไม่เจออะไรอะไรใหม่ๆเลยนะ แล้วตอนเนี้ย อย่างเช่น เอ บี ซี แบบว่าความสามารถใหม่ เอ บี ซี ที่น้องไม่เคยเห็นมาก่อนอ่ะ คือตอนนี้คือน้องยังไม่เจอ เอ บี ซี พวกนั้นเลย ตอนนี้ดวงอาทิตย์ก็เที่ยงวันแล้ว เดี๋ยวต้องรีบไปขุด obsidian ก่อนมืด นี่ถ้ามืดนี่คือแบบว่าน่าจะอันตราย ระหว่างนี้ก็ล่าเนื้อสัตว์ด้วย นี่นี่วัววัว น้องวัวขอเนื้อหน่อยน้องวัว นั่นแหละขอบคุณเพื่อน ไป อ่ะน้องไก่ไม่เอาอีกว่ะ และอาจจะมีคนถามว่าทำไมเราเอาถังหลายๆใบไปในถังน้ำ ซึ่งเราใช้แค่ถังใบเดียวแล้วก็ได้แล้วนะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าทำไมเราตักน้ำมาหลายๆอัน โอ้ยเดี๋ยวตกตกตก ตกน้ำ โอเคหาทางขึ้นก่อน นี่นี่นี่ทางขึ้นอยู่นี่ สุดท้ายนะทุกคน ถังน้ำแล้วก็ไม่ได้ใช้ ใช้แค่อันเดียวอ่ะ คือเราเอาไปทำไมไม่รู้สี่ถัง ที่จริงมีห้าถังนะ อยู่ในตัวอยู่ถังหนึ่ง แต่เราก็ไม่ได้เอามาใช้ เดี๋ยวก่อน เราเอามา อ๋อ นี่นะได้เอามาลาดลาวา เพราะลาวาตรงที่ประตู ประตูอะไร ประตู Nether อะ โอเค ไปตามหาดีกว่า ทางไหนเนี่ย ลากแกะไปด้วยแล้วกัน อ๋อ นี่นี่ทางนี้ทางนี้ โอเค มาถึงแล้ว รอบที่แล้วคือน้ำไม่มีน้ำ รอบนี้น้ำมี นี่ลาดเข้าไปเลย เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเอาลาวาด้วยนี่นะ ระหว่างนี้เอาน้ำทิ้ง เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเอาไปทิ้งก่อนน้ำ ไม่รู้เอามาทำไมเยอะแยะ ไปเทไฟถ้ำนี่แล้วกัน ใส่ไป ใส่ไป อันนี้ด้วย อันนี้เก็บไว้ดีกว่า โอเค ไปเอาลาวากันลาวา นี่ไงได้มาหนึ่งอันแล้ว โอเค อันที่สองอยู่นู่น อ่า โอเค ได้มาสองถัง โอเค ได้ลาวามาแล้วมาขุดหิน obsidian กันดีกว่า ใช้เวลาขุดนานเท่าไหร่เนี่ย อืม น่าจะนาน โอ้โห นานมาก นานอยู่นะ นานในเนี้ยประมาณสัก อ่า เจ็ดวิได้อ่ะ ขุดนานมาก เป็นการขุดที่นานมาก ขุดตรงๆขุดนานมาก แค่ขุดตรงนี้ก็ประมาณเกือบสิบนาทีได้แล้วอะ คือนานมาก โอเค หินอันสุดท้าย ไปพอแล้ว หมดแล้วนะ ไป ทุกคนกลับบ้าน จะว่าไปเพื่อนนะครบไหม โอเค ครบสามคน ไปกลับบ้านกัน เฮ้ยเหนื่อยมาก แค่ขุดหิน obsidian นี่คือแบบว่าเหนื่อยมากเลยนะ มีวัวตรงนี้ด้วย ต้องการเนื้อ นี่แน่ นี่แน่โอ้ยเดี๋ยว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 ไฟไฟ ไฟมาจากไหน ใครกันใครเป็นคนยิงไฟ ฮะ นี่แน่ๆเลยนี่ โอ้โห มีความสามารถไฟด้วยนะ โอเคไป กลับบ้านดีกว่า มาตามมา เอาจริงๆนะทำเลตรงเนี้ยคือเหมาะการสร้างบ้านมากเลยนะ ที่มันโล่งๆอ่ะ ไม่เหมือนตรงที่บ้านหิมะตรงนั้นอะไม่หิมะตรงนั้นมันก็โล่งนะ แต่ monster เยอะมากๆ แต่ที่นี่คืออยู่ใกล้ๆตรงป่าไม้อะทำเลดีอยู่ อืม โอเคนะเปลี่ยนใจแล้วล่ะ ที่มันโล่งมากเลยนึกว่าที่นิดเดียว ทำไมข้างหน้าเรืองแสงด้วยอะไรอะอ๋อ ท็อตที่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะตก ท็อตที่น้าปักเอาไว้นี่นายที่น้าเข้าถ้ำไปเมื่อคลิปที่แล้วอะ นี่เนี่ยที่น้าปักเอาไว้อะ เมื่อคลิปที่แล้วคือแบบว่าน้าสำรวจถ้ำนี่คือแบบใหญ่มากเลยในถ้ำเนี่ย คือมันยังมีแบบว่าทางแรกลงลงขึ้นและลงอะ คือเยอะมากๆเลยอะ เยอะจนแบบว่าแบบนับไม่ถ้วนอะ คือมันเยอะจริงๆอะ คือนับเข้าไปคือแบบนัดหลงอะนะ คือนัดหลงในที่นั่นอะ คือประมาณ สี่ห้าวันอะ คือหลงว่าจะออกมาได้คือนานมาก ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมนัดถึงมีเพชรนะ เพราะนั่นแหละนัดหลงมาหลงเจอเจอเพชรน่ะ โอ้โห เหนื่อยมากเมื่อกี้ที่แล้วเนี่ย คือแบบเจอเพชรเจออะไรแบบ อืม ถึงขั้นนะเจอคริสตัลอ่ะ คริสตัลที่มันเป็นสีม่วงๆอ่ะ อันนั้นก็ได้มานะ แต่นั้นเอามาแค่นิดเดียว เพราะถ้าเอามาเยอะนี่คือ ก็ไม่รู้เอามาทำอะไรนะ เพราะคริสตัลที่น็อตเอ่อรู้ได้ว่ามันเอาไปทำกล้องส่องทางไกลได้อะ แค่นั้นเลยอะ ที่เหลือนะก็ไม่รู้นะเอาไปทำอะไรได้อีก แล้วก็เลยไม่ได้เอามาเยอะ เอามาแค่ประมาณ สักสี่ห้าแท่งอะ เอามาแค่นั้นอะ โอเค ถึงถ้ำหิมะแล้ว ไปเข้าถ้ำดีกว่า มาดีนะที่ monster ข้างล่างนี่คือไม่เกิดนะ ที่ถ้า monster ข้างล่างนี่คือเกิดนี่คือแบบ ลงไปนี่ถ้าเจอ creeper นี่ก็จะไม่รู้จะว่ายังไงละ อ่ะแล้วทำไมมีเพื่อนนะว้าปะตรงเนี้ย เหล็กเผาเสร็จยัง โอเค เผาเสร็จแล้ว มาเผาเหล็กต่อ เออเหล็กอยู่ไหนเนี่ย อันนี้นี่นี่ นี่ไงเราได้เหล็กมาเพียบเลย แล้วก็เอาถังลาวาวางไว้ อันนี้คือที่นักตักลาวามาเพื่อเป็นเชื้อเพลิงนะ การเผาแร่เนี่ย เพราะลาวานี้คือเป็นเชื้อเพลิงชนิดเดียวเลยของ Minecraft อะที่แบบ ไฟถังลาวาปุ๊บไฟคือมันจะติดนานมาก คือจะติดนานฝ่าเอ่อบล็อกถ่านอะบล็อกถ่านปกติอะ แล้วก็เลยชอบใช้ลาวาเพื่อเอามาเผาแร่นะ คือมันใช้ดีมากเลยอะคือใช้แค่ถังเดียวนี่คือเผา เผาแร่ก็ได้ เผาเนื้อก็ได้ เอ่อเอามาเผาอะไรก็ได้อะคือแบบว่าถังเดียวคือใช้อยู่มาก โอเคไหนดูที่นับเผาเหล็กมาสิได้มากี่อัน ได้มาฝาสิบเอ็ด ไหนๆนะก็ได้เหล็กมาเพียบแล้วครับดาบเหลือกันดาบใหม่ เพราะดาบเก่านี่คือแบบ ไม่ไหวแล้ว ดาบเก่านี่คือน่าจะพัง โอเค แล้วก็เอาดาบเก่าเก็บไฟหีบเอาไว้ อย่าเอาไว้ เอ่อ เอาไว้เป็นชิ้นส่วน เอาไว้ซ่อมอาวุธแล้วกัน เพราะตอนนี้คือเราก็ยังไม่มีเป็น เอ่อ ที่อะไรอ่ะ อ๋อ ที่ตีเหล็กอ่ะ คือตอนนี้คือเรายังไม่มี โอเค นอนดีกว่า ได้เวลาสร้างประตู Nether กันแล้วทุกคน ซึ่งประตู Nether เนี่ย ง่ายๆเลยนะ แค่วางบล็อก Nether ให้พอดีแล้วก็เอาไฟแช็กจุด ซึ่งนั้นลืมไฟแช็ก ที่เห็นเนี่ยคือไม่ได้อะไรนะ คือนั้นลงไปเอาไฟแช็กอีกรอบหนึ่ง คือนั้นขึ้นไปแล้วนะกำลังจะวางเลย แต่นั้นลืมไฟแช็ก แล้วจำได้ว่านั้นได้ไฟแช็กมานี่ไง คือนั้นได้ไฟแช็กมานี่เอามาจากที่เป็นประตู Nether นะ ที่มันเป็นพังๆอ่ะ ที่นั้นเจอมีลาวาแล้วเจอหีบอ่ะ ที่นั้นได้มาเมื่อ เอ่อ สักสองสามคลิปที่แล้วอ่ะ ที่นั้นได้มา ส่วนประตู Nether นะจะวางไว้ตรงไหนหรอ ตรงไหนดีอะ โอเค เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ตรงหลังต้นซากุระนี่แหละ ตรงนี้เลยวิวดี อย่าบังนะเพื่อน กำลังจะวาง ที่ถ้าเพื่อนมาบังนี่คือเดินแบบตัดหน้านะนะวางบล็อกผิดนี่คือแบบ จะเป็นอะไรที่แบบหงุดหงิดมากเลยนะ โอเค หาจุดวางแล้วกัน ซึ่งจุดวางนะจะวาง เอ่อ ขุดลงไปหรือวางดี อ่ะ วางไปเลยแล้วกัน วางประมาณสามบล็อกใช่ไหม แล้วก็เอาเป็น บล็อก เดี๋ยวอะไรขึ้นขึ้นมาเนี่ย อะไรอะนะไม่เคยเห็นน่ะ เอ๊ะ ทำไมคะ เขาอัปเดตอะไรมาเยอะแยะเนี่ย คือณตอนนี้คือณตาม เอ่อ ตัวเกม Minecraft ไม่ทันเลยนะ คืออัปเดตอะไรมาเยอะแยะก็ไม่รู้ โอเค ได้บล็อกดินแล้ว มาแล้วก็วางบล็อกดินตรงนี้ แล้วก็วางนี่เลยหิน obsidian แล้วก็ขุดดินออก ก็จะได้แบบว่าประหยัดหิน obsidian ได้ดีมาก ซึ่งแล้วมีหิน obsidian นี่ก็เยอะนะ ที่จริงเราก็ไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้นะแต่ เห็นเขาทำแบบว่าหินไม่ใช่เห็นทำประตู obsidian อย่างเงี้ย คือเห็นหลายคนแล้วเขาชอบทำอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบว่าง่ายดีนะก็อ่าก็ได้ แต่มันต่อกี่บล็อกอะ ประมาณนี้ได้ไหม แล้วก็ต่อขึ้น ไม่ใช่วางดินแล้วก็ต่ออย่างนี้ โอเค น่าจะได้นะ ใช่ไหมเนี่ย มันใหญ่ไปไหม เอ่อ ไม่รู้ อู้ หิมะตก หิมะตก อะไรมันช่างบอกจอกขนาดเนี้ย ก็เลยจะจุดประตู เอ่อ Nether เลย คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปักท็อตก่อน เราจะได้รู้ว่าตรงนี้เป็นประตู Nether ซึ่งก็รู้อยู่แล้วนะ แค่นั้นจุดไฟแช็กแล้วมันก็จะมี นี่ ประตู Nether สีม่วงๆ โอเค ไหนดูของฟิตเตรียมพร้อมไหม น่าจะพร้อมแล้วนะ แต่ตอนนี้คือ เผาเนื้อก่อน มาเผาเนื้อก่อน ก่อนที่จะไปนะ อันนี้คือเราไม่ได้ไปแบบว่าเข้าไปสำรวจจริงจังนะ นะแค่เดินเข้าไปเล่นแล้วก็ออกแค่นั้นแหละ โอเคนะ ระหว่างนี้ก็รอเนื้อเผาเสร็จก่อน ดูบรรยากาศธรรมชาติก่อน หิมะตก คือน้าชอบไบโอมหิมะกับไบโอมน้ำแข็งที่สุดเลยนะ ก็คือแบบเวลาหิมะตกนี่คือแบบ โอ้ มันได้แบบบรรยากาศมากเลยอะ คือบรรยากาศคือแบบ เรียกว่าไงอะ เอ่อ จุดแคมป์ไฟแล้วก็ย่างเนื้อ อ่ะ เนื้อได้ละ แล้วก็มีหิมะตกแบบว่าโปรยปลาย มีต้นซากุระมาได้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> โอเค เข้าไปดู Nether กัน ไหนดูซิโลกอีกมิติหนึ่งจะเป็นยังไง เราเวลาโหลดสักครู่นะ โหลดนานมาก นี่เข้าประตูครั้งแรกนะก็เลยโหลดแป๊บนึง โอเคเข้ามาแล้ว เข้า โอ้โห อะไรเนี่ย นี่นะเกิดที่ไหนเนี่ย เอ๊ะ ทุกคนอันนี้เราไม่เคย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย อันนี้คืออะไรหญ้าแดงๆ อะไรเนี่ย นี่คือ เอ่อ Nether หรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมใช่มิติเมเทอร์ Nether ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดคือมิติ Nether บอกมันจะมี ghast นี่แหละ ถูกแล้ว ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ถ้าอยู่นานเดี๋ยว monster มารุมตีนะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปยังกันบ้างนะสำหรับการสร้างประตู Nether ซึ่งนั้นลองเข้าไปแล้วนะ อุ้ยดีนะไม่เข้าไม่เข้า เมื่อกี้นะก็ลองเข้าไปแล้วนะ เจอ ghast พอดีเลยต้องรีบวิ่งหนีออกมาก่อน ก่อนที่ประตู Nether จะพัง ซึ่งในมิติ Nether อันนี้คือนะก็ไม่เคยเจอเอ่อมิติ Nether ที่มันเป็นพื้นที่ที่แบบว่าแปลกๆเลยนะ คือพื้นที่เนี่ยซึ่งนะก็ไม่เคยเจอเลยนะ ส่วนใหญ่ที่เราจะเจอนะ เป็นพื้นที่มันมีเอ่อเรียกว่าไงอะ ทะเลลาวา ต้นไม้ ประมาณเนี้ยที่เราเจอ ซึ่ง เอ่อ ในมิติแบบเนี้ยคือเราไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะ โอเคนะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่อง KandNot TV ด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อู้หิมะตกสวยจัง